เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มาพบกับเมนู พิซซ่าบ้าบิ่น ลูกเกดงาดำค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ทาง YouTube เขาจะได้แจ้งเตือนค่ะ เอาละค่ะ ไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก็จะมีนะคะน้ำตาลทราย 20 กรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บ 80 กรัมค่ะ เกลือ 1 ช้อนชา จากนั้นก็เทกะทิลงไปก่อนนะคะ 150 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาคลุกเคล้าแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นก็เติมแป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ 250 กรัมนะคะ จากนั้นก็คนให้แป้งและส่วนน้ำเข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็เติมเนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไปได้เลยค่ะ เนื้อมะพร้าวที่ขูดไว้ก็ 270 กรัมนะคะ จากนั้นก็ทยอยเติมน้ำลงไปค่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวอ่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆทยอยเติมลงไปนะคะ เพื่อที่จะกะประมาณว่าความข้นของแป้งพอดีหรือยังนะคะ โอเคค่ะ เมื่อได้ความข้นประมาณนี้แล้วก็ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็พักแป้งในส่วนนี้ไว้นะคะ สักประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ไปเปิดเตาได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟที่ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการย่างขนมของเราค่ะ ลืมไปค่ะ คือในขั้นตอนที่เติมงานะคะ เราจะเติมงาดำที่1ช้อนโต๊ะนะคะ ขั้นตอนนี้พี่ลืมถ่ายไว้นะคะ ให้ใส่ไปด้วยค่ะ เมื่อเราใช้เนยทากระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เทส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมของแป้งลงไปได้เลยค่ะ โรยด้วยลูกเกดของเราค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ ย่างกระทะให้เหลืองเลยนะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านค่ะ ซึ่งเราจะคอยหมั่นดูนะคะ พลิกกลับไปกลับมานะคะ อยากจะให้กรอบแค่ไหนนะคะ อยู่ที่ท่านผู้ชมเลยค่ะ ค่ะ เมื่อท่านผู้ชมดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ มีข้อสงสัยอะไรสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ถ้าดูแล้วชื่นชอบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ทาง YouTube เขาจะได้แจ้งเตือนค่ะ ซึ่งพี่ก็สาธิตให้ดู2แบบนะคะ แล้วแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ ว่าจะชอบ แบบลงกระทะแบบแผ่นใหญ่แบบพิซซ่าเลย หรือว่าจะลงแบบทีละช้อนทีละช้อน แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ เน้นนะคะ เราใช้ไฟที่ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ขนมที่ได้ออกมาจะเหลืองสวยน่ารับทานมากเลยนะคะ ซึ่ง ไส้ของบ้าบิ่นนะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ถ้ามีข้าวโพดหวานก็สามารถหั่น แล้วก็ใส่ไปกับ บ้าบิ่นก็ได้ค่ะ หรือจะเป็น มันม่วงก็ใช้ได้นะคะ เผือกก็ได้ค่ะ และแต่ความชอบของท่านผู้ชมเลยนะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากทำทานนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ แค่มีกระทะใบเดียวนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนไม่มีเนยนะคะ ก็สามารถใช้น้ำมันพืชนะคะ ในการทากระทะก็ได้ค่ะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตักออกมาพักในตะแกรงได้เลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้มีสีสันก็สามารถใส่ข้าวเหนียวดำก็ได้นะคะ ข้าวเหนียวดำไปผสมเข้าไป1/3ของข้าวเหนียวขาวนะคะ สีออกมาจะออกสีออกม่วงๆสวยมากเลยค่ะ โอเคค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ มาดูผลงานกันค่ะ จะเห็นว่าเนื้อขนมเหนียวนุ่มนะคะ ชิมดูรสชาตินะคะ เข้ากันดีค่ะกับลูกเกดนะคะ เคี้ยวไปก็จะได้รสสัมผัสของเนื้อมะพร้าว แป้งข้าวเหนียวนะคะ เหนียวนุ่ม ได้กลิ่นของงาดำแล้วก็มะพร้าวนะคะ รสชาติลงตัวค่ะ confirm เลยค่ะ เมนูนี้ทำก็ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเอวาสตอรี่เมนูง่ายๆทำกินทำขายไปกับพี่เอวา สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เมื่อมีคลิปใหม่ๆ ทาง YouTube เขาจะได้แจ้งเตือนค่ะ